มาแล้วนะครับ รถจากดีเซลรางนะครับ ขบวนที่ 261 นะครับ ต้นทางกรุงเทพไปทางหัวหินนะครับ เคลื่อนตัวออกจากชุมทางหนองปลาดุกไปแล้วนะครับสำหรับขบวนดีเซลรางนะครับ ผลิตที่ประเทศ เกาหลีใต้นะครับ ถือว่าเป็นขบวนรถจากแดนกิมจิก็ว่าได้นะครับ ตัวนี้นะครับเป็นขบวนนะครับที่มีเครื่องยนต์ทุกคันเลยนะครับ ก็แรงม้าอยู่ที่ 350 แรงม้านะครับ ความเร็วสูงสุดก็ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แต่ทางบ้านเรานะครับ ไม่สามารถที่จะทำความเร็วได้ขนาดนั้นนะครับ ก็อยู่ที่ประมาณ 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไม่เกินนี้นะครับ สามารถถ่ายกำลังกันได้นะครับ แต่ละคันนะครับก็จะมี 350 แรงม้านะครับ ก็สามารถที่จะถ่ายกำลังกันได้ระหว่างคันนะครับ ความโดดเด่นของเจ้าดีเซลรางนะครับ ก็คือการเคลื่อนตัวออกตัว หรือว่าการห้ามล้อนะครับทำได้รวดเร็วนะครับ จะเร็วกว่าขบวนที่ทำด้วยหัวรถจักรนะครับ อันนี้จะทำเวลาได้ดีกว่านะครับ ถ้าเราเดินทางนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า number อะไรนะครับ SRT อะไรนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวน 261 นะครับ ดีเซลรางเนี่ยเหมาะกับการขึ้นเนินมากๆนะครับ เพราะว่ากำลังส่งนะครับ มีทุกคันเลย วันนี้พ่วงกันมานะครับ SRT 1105 ครับ พ่วงกันมา 4 คันครับ SRT 1105 นะครับ เป็นตัวคันกำลังนะครับสำหรับเจ้าดีเซลรางเนี่ย ดีต่อเมื่อการจัดริ้วขบวนนะครับ ไปถึงปุ๊บก็สามารถที่จะขับกลับมาได้เลยนะครับ ผคลนะครับ ก็ลงมาขึ้นอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็สามารถที่จะจัดริ้วขบวนกลับมาได้เลยนะครับ ถ้าเป็นหัวรถจักรก็ต้องถอดหัวแล้ววิ่งมาแล้วก็มาใส่นะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องนะครับ มีห้องขับทั้งสองฝั่งนะครับ ก็สามารถที่จะเปลี่ยนมาขับฝั่งท้ายได้ หรือว่าไปขับฝั่งหัวได้นะครับ อย่างที่แอดบอกนะครับ มีเครื่องยนต์ทุกคันเลยนะครับ ก็สามารถที่จะขึ้นเนินได้ดีนะครับ ถ่ายกำลังกันนะครับ เพราะว่าแต่ละคันก็กำลังอยู่ที่ 350 แรงม้านะครับ ถ้าชอบคลิปนะครับ ก็กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่นะครับหนอมไหนชาแนลนะครับ อย่าลืม Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ สวัสดีครับ